สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะเริ่มซีรีส์ 10 Million บาทนะครับ ก็ก่อนอื่นนี่น่าจะเป็นคลิปแรกๆในช่องผมครับ ก็ผมอยากจะเริ่มที่ introduction ก่อนนะครับ ว่าผมเป็นใครมาจากไหนครับ ตอนนี้ผมชื่อเปรมครับ อายุ 23 ปี จบจากวิศวะคอมจุฬาครับ ก็เพิ่งจบใหม่เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ US ครับ ตอนนี้อัดตอนเวลาตี 5ที่ US ครับ มา Work and Travel ที่รัฐเดลาแวร์ครับทำงานที่ Food Lion ก็จริงๆผมก็คิดว่าถ้าทำจากการคำนวณแล้วเนี่ยคืออีกเดือนหนึ่งอะผมกลับ แล้วก็จากการที่ดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีทรัพย์สินประมาณเท่ากับ20,000 บาทครับบวกลบตอนเริ่มทำงานนะ โดยผมเนี่ยหางานได้แล้ว ผมจะเริ่มงานโดยแรกเดือนตุลาเงินเดือนเริ่มต้นอ่ะ35,000แต่ว่าโปรครับโปร32,000อือหือก็วันนี้ผมจะมาทำอะไรแล้วกัน ผมอยากเป้าหมายผมนะ มาเป้าหมายก่อนเดี๋ยวในเงิน10 ล้านบาทในอีก10 ปีทำไมถึงต้องเป็น10 ปีอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะผมจะอายุ33พอดี อายุ33นะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าช่วงนี้จริงๆผมอยากไม่เริ่มมีลูกแล้ว แล้วก็ถ้าเรามีเงิน ผมไม่อยาก แต่ว่าช่วง33จะเป็นช่วงที่แบบ เราน่าจะต้องทำงานหนักแต่ว่าผมไม่อยาก ผมอยากใช้เวลาอยู่กับลูกมากกว่าทำงานหนักงั้นผมก็เลยคิดว่า ก็ถ้าอยากทำได้ก็ต้องเตรียมตัวก่อนนะเงิน10 ล้านใน10 ปีครับถ้าได้เงิน10 ล้านเนี่ยสมมติว่าผมลงทุนทำผลตอบแทนได้10%ต่อปีก็คือปีละ1 ล้าน ก็ตกเดือนละ80,000มันก็ทำให้ผมแบบ ผมก็ยังทำงานอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะต้องแบบไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นครับ ครับ ก็ใช่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินครับ ก็ก่อนที่ทำได้ผมก็ต้องรู้จักตัวเองก่อนนะพอดีผมคือผมฉลาดมาก แล้วก็พูดภาษาอังกฤษพอได้ครับ ที่ผมคิดนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มา work เนาะก็พอ work กับฝรั่งได้อยู่ครับแล้วก็แบบเกี่ยวกับ programming มั้งส่วนข้อเสียผมอะคือ ผมไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ แล้วผมก็อ้วนด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่า จริงๆการสร้าง YouTube Channel เนี่ย มันก็ส่วนหนึ่งก็อยากให้มีวินัยด้วยครับ ส่วนหนึ่งนะกว่าคร่าวๆก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็เขียนเฉยๆว่าแบบเขียน reflect ตัวเองนะม.ปลายผมได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกคณิตครับ ก็มันก็เท่ามันสื่อว่าผมเก่งม.ปลายผมอกหักด้วย ก็เลยรู้เรื่องความรักเข้าใจตัวเองครับ จากการอารมณ์ทำให้แบบผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมมี ผมเข้าใจตัวเองอยู่แล้วก็ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็จัดการอารมณ์ได้ แล้วก็ม.ปลายเนี่ยผมก็มีเพื่อนเยอะอยู่ ก็ทำให้แบบ มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะ ครับ ส่วนมหาลัยเนี่ย ก็หลักๆผมมีแฟนดีมาก อันนี้เป็นแบบเป็นข้อที่ผมรู้สึกว่า ข้อที่ดีที่สุดเลยเป็น คือถ้าเปรียบเกมเหมือนชีวิตอะผมว่าเนี่ยเป็นแบบเป็นข้อได้เปรียบผมเลยที่ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่มี มันทำให้แบบผม มีชีวิตที่ดีแล้วกันไม่ขาดด้านนี้มีคนที่ดีด้วยเพิ่มความมั่นใจครับ มีความมั่นใจเพิ่มอีก ออกค่ายอาสาก็เหมือนกันครับทำให้ผมได้รู้ความหมายชีวิตนะ แล้วก็ผมทำพาร์ทไทม์ด้วย โอเค ทำให้แบบผมแบบมีเงินเก็บ มี experience ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น objective จาก YouTube แล้วกัน หลักๆก็อยากเป็น journey ไว้ แล้วก็ทำเพื่อเงินครับเพื่อแบบ แต่ถ้ามันมีประโยชน์ ก็เผื่อทำเงินได้ครับ แล้วก็จริงๆผมก็แค่อยากหาคนคุยด้วยแหละ แล้วก็ตามนั้นครับตามที่เขียนนะ มันอาจจะช่วยบางคนได้ครับ ก็หลักประมาณนี้ครับ ก็สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ ผมจะทำเป็น Google Sheet นะครับนี่มาดูกันด้วย ผมทำเป็น Google Sheet นะ เพื่อแบบเผื่อใครอยากใช้ก็ใช้ง่ายๆครับ Google Sheet ที่ focusing on forecast well ครับ well and like investment strategy ครับ อย่างนี้เนี่ย strategy โอเค หลักๆอะผม อันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวนะผมก็อยากจะทำเงินให้ได้10 ล้านใช่ไหมในช่วง10 ปี แล้วก็ใน objective เนี่ย มันก็จะมีการ เขียนตัวของ ไอ้ spending budget นะ ผมก็ใน spending budget เนี่ยผมจะโฟกัส ที่การแบบ balancing life ของผมนะคือชีวิตของผมกับ investment ก็คือเงินอะต้องมีด้วยแต่ก็ต้อง ผมก็อยากที่จะ มีชีวิตที่มีความสุขด้วยเพราะว่าเราก็กลับมาไม่ได้แล้วนะ ชีวิตตอน20เนี่ย บางคนอาจจะ บอกว่า มันต้องทำงานหนักขนาดนั้นนะที่ผมก็คิดว่าทำงานหนักแหละแต่ว่า ก็มันก็ต้องมีชีวิตบ้าง สำหรับผมแล้วกันนะ พูดถึงชีวิตเนี่ยผมหมายถึงอะไรบ้างนะผมหมายถึงสุขภาพผมเป็นอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่ง first priority นะ priority แล้วก็ girlfriend well-being นะผมเป็นอันดับสองแล้วกันนะ ผมโฟกัสแค่สองอย่างนี้เท่านั้น ผมโฟกัสแค่สองอย่างนี้เท่านั้น ผมไม่ได้สนใจเรื่องของ experience เท่าไหร่หมายความว่าผมไม่อยากไปเที่ยวต่างประเทศ ผมทำยังไงก็ได้ให้สุขภาพ ผมดีแล้วก็แฟนผมมีความสุขแค่นี้ ในด้านของชีวิตนะ ส่วนด้านของ investment เนี่ย แน่นอนก็ผมคิดว่าผมจะลงจะ investment and knowledge นะ ก็คือผมอยากที่จะถ้าเป็นไปได้อยากจะลงหุ้นรายตัวให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้เราเรียนรู้ตลาด <coughs> เท่าไหร่แล้วก็อยากที่จะ optimize tax deduction นะ เพราะจริงๆอ่ะผมเคย run simulation นี้แล้วรอบหนึ่งถ้าไม่มี tax อ่ะ ถ้าไม่มี tax deduction อ่ะโอ้โหแบบตอนผมแก่ๆนะ ผมเสียเงินเยอะมาก ผมก็เลยรู้ว่าครั้งเนี้ย ผมก็ต้องมี tax deduction ให้ด้วยด้วย แล้วก็ reasonable emergency fund นะ เพราะว่าการที่ทำให้ investment เรา last long ได้เนี่ยหมายความว่าจะทำให้แบบมันยาวๆได้ ก็ต้องมี emergency fund ที่เยอะพอสมควรครับ แล้วก็โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบ Bitcoin มากนะ ก็ให้ดูผมก็จะพยายามแบบ ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะโฟกัสที่ Bitcoin กับหุ้นรายตัวแหละ แต่ว่ามันก็จะมีแบบพวกแบบกองทุน RMF กับ ESG ด้วยสำหรับ tax deduction ครับ ก็ตามนี้ครับ คุณชิดผมนะ หลักการ principle มีประมาณนี้ ก็จริงๆผมไม่อยากให้เสียเวลาแหละ ตอนแรกอะผมคิดว่ามันจะมาสร้างพร้อมๆกับเพื่อนๆนะ แต่ว่าผม พอดีมันผมรู้สึกว่าตารางมันค่อนข้าง complex แล้วก็กลัวเพื่อนๆเบื่อครับ หลักๆแหละตอนนี้ผมจะใช้เวลาสร้างประมาณ2-3ชั่วโมงอะหลักๆมันจะมีส่วนที่สำคัญเลยนะ ก็คือ spending plan ครับ spending plan ว่าเราจะใช้ทำอะไรบ้าง เช่นผมอาจจะต้อง start เองครับหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็อย่างเช่นแบบตรงว่าผมมีค่าอะไรบ้างนะผมมีค่าอาหาร ค่าบ้าน ค่าขนส่งเนี้ย ผมก็มาใส่ใส่ใส่แล้วก็คิดว่าเนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้คือปีแรกใช่ไหม ปีแรก คือผมทำงานเริ่มทำงานวันที่1 วันที่1เดือน10แล้วผมก็คิดว่าผมจะทำงานปีแรกอ่ะ ก็ทำงานปีหนึ่งก็น่าจะได้อัพเงินเดือนพอดี ก็เลยคิดว่าแบบเนี้ย ก็ปีแรกก็ใช้ประมาณ3,500 4,300อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นหลักๆนะ อันนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสส่วนนี้กันครับ แต่ว่าเราไปดูส่วนอื่นก่อนแล้วกัน ผมไล่จากซ้ายไปขวาดีกว่า ไอผมไล่จากขวาไปซ้ายโอเค spending type นะ spending type เนี่ย ปกติคนเขาแบบแบ่งกันสามแบบใช่ไหมก็เคยไปดูครับ นี้ want แล้วก็ investment ครับ หลักๆ เนี่ย เขาก็บอกว่า เนี่ยนี้แหละ50% want อ่ะ3 30แล้วก็เป็น20ดีกว่า แต่ว่าผมมาเพิ่ม business มาด้วย คือ business ของผมคืออะไร business ผมอะรู้สึกว่า บางทีอะสมมติว่าถ้าผม มีแผนที่จะซื้อคอร์สการเรียนอย่างเงี้ย ผมไม่รู้มันจะไปอยู่ใน นี้อยู่ใน want หรือว่าอยู่ใน investment เพราะว่าถ้ามันอยู่ใน want อะ ไม่รู้สึกว่ามันไปอยู่ใน want จริงๆ เพราะมันผมไม่ได้อยากซื้อมันอะ get นะผมอยากซื้อมัน เพื่อให้ผมเก่งขึ้น ฉะนั้นพวกอะไรพวกเนี้ยพวกแบบ ที่มันเกี่ยวกับการที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นการ invest กับตัวเองอะ ผมจะให้มันเป็น invest business ให้หมดเลย แล้วก็ใน long run นะผมมองว่าจะเป็นอย่างนี้ เปอร์เซ็นต์จะเป็นอย่างนี้ 95ในแนวนี้ โอเคนะ โอเคนะแล้วก็มาดู อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ ก็อย่างเมื่อกี้เห็นไหม พวก spending type เป็น investment อ่ะผมก็อยากจะมาแบ่งย่อยไปอีกใน spending type investment นะ เพื่อ คือผมมีแผนจะลง อันนี้เป็น list รายชื่อแล้วกันที่ผมโทษครับ วางแผนจะลงนะ เช่น ดาว FCD หุ้นไทย หุ้นนอก บิตคอย แล้วก็เก็บเงินสดนะ มีแบบ Social Security ผมถือเป็นการลงทุนเพราะว่าอันเนี้ย เพราะว่ามันเป็น tax deduction ได้ด้วย ผมก็เลยถือว่าเป็นการลงทุนนะ เป็น Social Security IMF กองทุน IMF ไทย ESG และไทย ESG X ไทย ESG X นะครับ ก็แบบ Health Insurance นะหลักๆประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเลือกได้ แบบ มีจะใช้อะไรยังไง อันนี้ก็เลือก spending type ได้ แล้วก็อันนี้เป็น predict เงินเดือนผมเหมือนกันนะ คือ เดี๋ยวนี้พูดอีกนิดนึง แต่ว่ามาดูตรงนี้ดีกว่า โอเค ช่องต่อไปเป็น predict spending fund แล้วกัน คือ พอปุ๊บพอ ไม่เอาเอา predict income ก่อน ผมก็จะมาดูว่าเนี่ย ผมก็จะลองดูว่า ผมอะคิดว่าผมอะจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ อย่างเช่นอันเนี้ยไอ้สองเนี้ยมันคือก็คงตัวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าผมเซ็นสัญญาไปแล้ว แล้วก็ แต่ว่าเป้าหมายของผมอะคือถ้าผ่านไป1 ปีอะผมอยากได้เงินเดือนเพิ่มเป็น45,000ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามันไม่ได้เราก็มาปรับแผนทีหลังก็ได้ เพราะว่าเรา aim ไว้ว่า45,000ปี2ก็เพิ่มเป็น60,000ปี3เพิ่ม80,000ปี4เพิ่มเป็นแสนหรือเปล่า120,000 150,000อะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ปีนี้โหแต่ว่าที่จากที่เห็นเนี่ย ผมคาดหวังเงี้ยเพราะว่าผมเป็น software engineer ด้วย แล้วสิ่งที่ผมต้องทำนะ คือมันดูก้าวกระโดดมากใช่ไหม ดูแบบมันดูเยอะมากเนี่ยผมอายุปี37เงี้ย ผมอายุ35ผมอยากเงินเดือน250,000สิ่งที่ผมจะทำให้ได้นะ คือผมต้องเก่งสัสๆคุณ เก่งสัสๆ นี่แหละเนี่ยเห็นไหมแผนเนี่ยมันก็จะทำให้ ว่าประโยชน์อย่างหนึ่งแผนมันก็จะทำให้เรารู้ด้วยแหละว่าเราต้องทำยังไงเพื่อไปถึงเป้าหมายนะ คือขนาดด้วยแผนอย่างเงี้ย นั่นแหละ ผมก็ต้องเก่งสัสอะว่า โอเคนะ โอเคพอเราคิดว่าเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยก็มาดูแล้วกันว่าเราจะใช้เงินได้เท่าไหร่ ที่แน่ๆเลยคือเราจะโดนหัก 3% ใช่ไหมจริงๆก็ตามคอลัมน์แหละคุณผมอธิบายเร็วๆนะ <coughs> โทษครับ ปิดอีกเขาก็มาจากช่องเมื่อกี้นะ ช่องเมื่อกี้นะ อันนี้ผมทำไปถึง50ปีเลย ก็จะมีเดือนผมอธิบายเพิ่มดีกว่าก็คือจะมีเดือนนะแต่ละเดือน ว่ามี income มาเท่าไหร่แล้วก็ โดยเดือนเนี่ยผม ในคลิปอะผมบอกว่าจะทำ10ปีใช่ไหมแต่ว่าผมทำไป30ปีเลย จนถึงมาปี25ก็ predict income นะผม32,000ก็ต้องจ่ายภาษีนะที่จ่ายนะ3%ก็เหลือเงินเท่านี้นะ แล้วก็ สิ้นปีเนี่ยสิ้นปีผมก็จะมารู้ว่าผมจ่ายภาษีนะหักในที่จ่ายไปเท่าไหร่ ก็ แล้วก็มารวม เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปกัน เราก็จะมาดูว่า พอหักภาษีแล้วเนี่ยเราได้เงินเท่านี้ใช่ไหม เราจะ สามารถใช้เงินได้เท่าไหร่อย่างเช่นอันเนี้ยไม่ต้องมาคิดภาษีเลยเราก็จะใช้จ่ายได้เท่ากับ ตัวของ เงิน ภาษีหลังหักหลังที่จ่ายที่เราใช้ได้นะ เห็นไหม31040ก็31040แต่ว่าพอสิ้นปีเนี่ยสิ้นปีผมก็จะคิดว่าเราต้องจ่าย tax ใช่ไหมเราก็ สิ้นปีผมก็กันเงินจ่าย tax ก็เลยดีกว่าฉะนั้น tax ก็ต้องคิดว่า ปีนึงอ่ะจ่ายภาษีหักในที่จ่ายไปเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็เอามาคิดแบบเอามาคิดภาษีอะ รวมเงิน รวมเงินได้ครับแล้วก็หัก fixed deduction นะหัก ลดหย่อนลดหย่อนที่มันแบบตรงตัวอยู่แล้ว ลดหย่อนตรงตัวอยู่แล้วก็มีอะไรบ้างอะเนี่ย มี expense แสนใช่ไหมมี personal 60,000แล้วผมอะ คิดว่าหักผมอาจจะใช้พ่อหักด้วย30,000เพราะพ่อผมอายุ70ละ ก็หลักๆก็เนี่ยนะ190,000แล้วก็ อันนี้คือ tax deduction ส่วน variable deduction คืออะไร ถ้าคุณดูมันจะมีแบบ ดูนี่ดีกว่าคำนวณภาษีอ่ะ คำนวณภาษีนะงั้นบุคคล เอานี่เลยกันนะเอาสักปีนึง ต่อปีผมอ่ะเอาปี26แล้วนะปีหน้า มันรวมเลยแล้วกัน เท่าไหร่วะ43700 เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือลดหย่อนส่วนบุคคลละ6 personal นะแล้วก็ expense อะมนุษย์เงินเดือนได้ลดได้หักอยู่ละ100,000แล้วก็ผมก็ลดหย่อนบิดามารดาด้วยบิดาคนหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเมื่อกี้คือตารางผมนะเป็น fix tax deduction นี่เป็น fix tax deduction แล้วตัวหลัก variable deduction เนี่ยก็คือ ต่อจากเนี้ยอย่างเช่นแบบผมจ่าย ประกันสังคมใช่ไหมผมจ่ายทุกเดือนก็9,000เห็นไหมเนี่ยมันรวมตรงนี้คือผมจะรวมสิ้นปีเท่านั้นนะแต่ในตารางเนี่ยมันอาจจะแบบมีคิดทุกเดือนอะไรเงี้ย แต่ว่าผมคิดแค่สิ้นปีเท่านั้น9,000อะไรเงี้ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ยประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมีพวกมาเรื่อยๆนะแต่ผมในตารางผมจะรวมเป็นนั้นหมดเลย นี่ด้วยเราก็รวมแบบพวก IMF อย่างนี้ด้วยนะในอนาคต ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรเยอะมันก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็จะมี ผมใส่ไปอย่างเดียวคือ Social Security นะเพราะยังไงผมคิดว่าผมจะจ่ายตลอดชีพ ในแนวนี้ครับ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นเดือนที่ต้องจ่ายภาษีเนี่ยก็จะพิเศษหน่อยบางทีมันได้ภาษีคืนใช่ไหมเราก็จะมีเงินเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ก็ต้อง ติดลบเนี่ยก็แสดงว่าเราต้องไปเอาเงินส่วนอื่นมาโปะ อะไรเงี้ยจ่ายภาษีดูยิ่ง เงินเดือนเดียวยิ่งต้องจ่ายเยอะว่ะ ไม่เป็นไรค่อยดูครับ แล้วหลังจากนั้นนะเราก็มาดู wealth แล้วกันมาดู wealth เอ้ยมาดู stat ดีกว่า ก็เนี่ยเห็นไหมผมก็ลิงก์ข้อมูลจากตรงนี้เมื่อกี้นะว่าเรามีเงินที่ใช้ได้เท่าไหร่นะ แล้วก็ เรา plan ไปแล้วเท่าไหร่อย่างเช่นเห็นไหม พวกเดือนแรกๆเนี่ยผม plan ไปหมดละคือผมทำหลังกล้องนะผมไม่ได้ทำให้ดู แต่เดี๋ยวผมจะทำพวกนี้ให้ดูเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเนี่ยผมก็ plan หลังกล้องหมดแล้วว่า พวกเนี้ยผมใช้อะไรไปเท่าไหร่ ปี2ผมก็เหลือเงินที่ยังไม่ได้ plan อีก8,000ก็จะมาดูแล้วว่าผมแบบใช้นี้เท่าไหร่ใช้ want เท่าไหร่ใช้ investment เท่าไหร่ใช้ business เท่าไหร่นะ เพื่อมาคำนวณเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ก็หลักๆเนี่ยเราอยากให้มันเป็น35 15แล้วก็ business 15ใช่ไหมแล้วก็35ก็ตอนนี้ก็เห็นว่าโอ้โหนี่56อ่ะเนี่ยคือ เงินเดือนก็คือจะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเนาะทุกคนมันก็ต้องใช้นี้เยอะหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายดูว่าผมใช้อะไรบ้าง แล้วมีอะไรต่อไปก็เป็น predict wealth ก็ใน investment เนี่ยมันก็จะลงนะนี่ก็เมื่อกี้ที่ผมโชว์ว่าผมจะลงในตัวอะไรบ้าง ก็จะโชว์ อันนี้ก็เป็นแบบเงินลงทุนเริ่มแรกที่ผมคิดว่าจะมีนะ200,000คือผมจะลงดับ FD 70,000 stock 20,000 US stock 70,000อะไรเงี้ย โทษครับ โดยที่ bank cash กับ ร้าน MSD เนี่ย สองเนี่ย ผมจะถือว่ามันเป็น ตัวของ emergency fund ผมนะ หลักๆผม aim ให้ จริงๆผม aim ให้ใน long run นะ ให้มี emergency fund ประมาณ200,000จะเห็นว่าเดือนแรกเนี่ย ผมมี emergency fund แค่85,000ก็ต้องเก็บเพิ่ม แต่ว่าจริงๆ85,000มันก็พอแหละ ผมคิดว่านะ ก็ค่อยว่ากัน แล้วก็มารวมมีทรัพย์สินทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ มีเงินลงไปเท่าไหร่เนี่ยสมมติว่าผมไม่ลงเงินเพิ่มเลยนะ เอ๊ะผมก็ลงเงินเพิ่มเลยว่ะ แต่จะเห็นว่าแบบผมแบบ คือจริงๆแค่ invest เนี่ยก็แบบโอ้โหได้ผลตอบแทนแบบ20เท่าอ่ะถ้าผ่านไป30ปีอ่ะ อ๋อ <coughs> โทษทีผมลืมพูดนิดนึง คือ investment แต่ละอย่างอ่ะผมก็จะมีแบบ expect return นะ แบบอย่างเช่นแบบตามทฤษฎีอย่างเงี้ยคือตอนนี้มัน5%นะ ตอนนี้มัน5%แหละแต่ว่าผมอะคิดว่าใน long run อะในระยะยาวอะภาษีมันจะลงผมคิดว่ามันน่าจะเฉลี่ยได้ประมาณแค่3%แหละ ส่วนไทยสต็อกอะเอาจริงๆว่าผมก็ bias นิดนึงจริงๆผมถ้าไปดูจริงมันแบบผลตอบแทนมันติดลบอะ ก็แบบ ก็เอาจริงๆผมก็ คิดว่าผมเก่งแหละอันนี้แต่ไทยสต็อกนี่คือเลือกหุ้นส่วนตัวนะ เลือกหุ้นส่วนตัว ก็คือผมคิดว่าน่าจะได้5%แหละ US stock อ่ะ ไทยสต็อกเนี่ยผมจะลงแค่เฉพาะแบบอะไรอะหุ้นใหญ่ๆที่ผมชอบอะคือผมชอบ CPO ว่ามัน Monopoly Seven กับ Monopoly Agriculture ใช่ไหมถ้าคุณซื้อข้าวใน ประเทศไทยก็คือแบบ ข้าวแล้วไม่ค่าปุ๋ยก็ค่าเมล็ดอะมาจาก CP ไม่บางที CP ก็มาขายเลย อะไรเงี้ยหรือว่าแบบซื้อหุ้น KBank อะเพราะว่า KBank มันเป็นหุ้นเทคโนโลยีอะไรเงี้ย ในแนวนั้นไทยสต็อกนะแต่ผมไม่ได้ลงไทยสต็อกเพื่อหวังผลตอบแทนขนาดนั้น แค่หวังว่าแบบ ผมอยากจะซื้อบริษัท ที่ผมใช้อะ US stock US stock ก็หลักๆหลักก็ลงหุ้นรายตัวนะ ผมก็คิดลงหุ้นรายตัวกับ ETF ตอนนี้จริงๆอ่ะแผนไว้ว่า จะซื้อ หุ้นรายตัวครึ่งหนึ่งแล้วก็ ETF ครึ่งหนึ่ง ETF แบ่งเป็นสามแบบ ก็คือ US China แล้วก็อินเดีย แล้วก็ ผมก็คิดว่าผมเก่งอ่ะเอาจริงอ่ะผม bias ตัวเองอ่ะคุณ bias ตัวเองให้มันแบบผลตอบแทนปีละ12%ส่วนบิตคอยเนี่ย ก็หลักๆหลักๆอ่ะผมคิดว่า ยังไงอ่ะสกุลเงินพวก US อ่ะมันเฟ้อพอมันปริ้นมาเรื่อยๆ ผมก็เดาเลยว่า แบบมันต้องได้15%อ่ะต่อปี นี่ bias ส่วนตัวเพราะว่าชอบบิตคอยด้วยแหละ แบงค์ cash ก็คือดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยธนาคารเอาเงินไปวางไว้ในธนาคารก็ได้ดอกเบี้ย 1.5% Social Security ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราจ่ายทิ้งเนาะจ่ายเป็นประกันสังคม RMF RMF อ่ะคือ RMF อ่ะผมก็คิดว่าจะลงไปลง index แหละ S&P 500 China พวก อินเดียอะไรเงี้ยก็หวังว่ามันจะได้10%ต่อปี ไทย ESG ก็ไทย ESG ผมคือไทยประเทศไทยมันไม่ค่อยโตอะไทย ESG กับไทย ESGX เนี่ยผมก็เลยให้มา4% อันนี้ถือว่าดีแล้วนะเพราะจริงๆผมเอาจริงนะพูดจริงๆผมคิดว่าน่าจะน้อยกว่า4%ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ตามนั่นแหละ ให้4%ไว้ก่อน แล้วก็ Health Insurance ให้เป็น0เลย เพราะว่าเหมือนกับ Social Security แหละ เอาไว้ให้หัก อะไรวะ หักภาษีเฉย มีอะไรแก เป็นไทยไปแล้ว Investment ไทยไปแล้ว Predict Income Deduction ไปแล้ว Predict Spending Fund ไปแล้ว Predict Spending Fund ไปยังวะ อ๋อ ไปแล้วนี่ เออบอกแล้ว Projection Digital Return สุดท้าย Predict Wealth ก็ ได้ อ๋อ นี่ไง สูตรมันคือแบบ สูตรมันคือหาไอ้กองทุนที่ลงเดือนนั้นนะแล้วก็บวก อันเนี้ยคูณกับ return per เดือน ก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยไปยกกำลัง1ส่วน12โอเคนะ อันสุดท้ายแล้วล่ะ ก็อันนี้เป็นแบบเป็นการลงทุนที่ทำให้แบบเรามองเห็นภาพขึ้นแล้วกันว่า tax deduction อ่ะมันได้กำไรเท่าไหร่มันได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เพราะว่าแบบ บางทีแบบ คือผมคิดว่าทำอย่างเงี้ยมัน visualize ง่ายกว่าว่าเห็นว่าแบบ tax deduction เราเปอร์เซ็นต์ return เท่าไหร่ อย่างเช่นตอนนี้ผมเห็นไหมผมมี total income 23,000 203,000ใช่ไหม ถ้าผมไม่หัก tax deduction อ่ะ ก็คือผมไม่หักไอ้ social security อ่ะประกันสังคมอ่ะ9,000ใช่ไหม มันก็จะ total income จริงๆ ก็จะเป็นแบบสอง total income total net income แบบ without variable tax นะก็จะเป็น247,000ใช่ไหมทำให้ผมแบบเสียภาษี4,850 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบ มันก็คือมันส่วนต่างมันอะคือ450 บาท ซึ่งเราจ่ายเงินไป9,000ใช่ไหมแต่ว่าเราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่5%เพราะว่า net income ผมยังอยู่ในแบบฐานภาษีที่5%นะ มันก็เลยได้ผลตอบแทน5% make sense ไหม ส่วนถ้าแบบถ้าได้เงินเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย9,000หายไป2,700ก็คือแบบ ได้ผลตอบแทน30% 30%อะไรเงี้ย เยอะ <coughs> ก็แบบ เยอะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือ tax deduction เนี่ย คุ้มมากเพราะว่าถ้ายิ่งเงินเยอะนะ ลงไปปุ๊บลงเงินละได้ผลตอบแทนเลย30% ก็ เดี๋ยวคลิปแรกผมจบไปเท่านี้แล้วกันนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะมาลองใช้ให้ดูด้วยแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะนานสักพัก เอาเป็นคลิปแรกเป็น introduction แล้วก็อธิบาย finance modeling ของผมแล้วกัน ก็ เดี๋ยวผมมาอ่านคลิปต่อไปเลย แต่ว่าอย่าลืมกด ก็เหมือนเดิม อย่าลืมกดถ้าสนใจนะ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วย แล้วก็ ทำอะไรก็ได้คอมเมนต์ บอกผมอะไรไลค์ก็ได้ คืออะไรก็ได้ขอ แบบขอ feedback หน่อย ไม่ชอบผมไหมก็บอกนะ คือ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดแหละ ช่วงนี้ที่อเมริกามันหนาวมาก ผมก็ทำงานในห้องเย็นด้วย หรืออยากฟังแบบชีวิต work and travel หรือว่า อยากฟังอะไรถามได้หมดเลยนะ ผมเหงา ผมเหงามาก หรืออยากให้ผมแบบ เรียกว่าไงนะ คือถ้าคุณใช้แบบใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ย คุณก็ทักพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ ให้ผมสอนส่วนตัวเลย เดี๋ยวผม สอนส่วนตัว เดี๋ยวผมเอา ชีวิตคุณมาช่วยคุณเลยก็ได้ คือ เมื่อแรกมันก็อย่างเงี้ย YouTube Channel ผม ก็หวังว่าอนาคตจะมี แต่หลักๆก็ตามนั้นแหละ มีใครอยากมีข้อสงสัยก็บอกครับ อยากทำอะไรก็บอกนะ ถือว่าชิวๆ ผมก็เป็นพี่น้อง คือผมอายุน้อยกว่าคุณเยอะ ผมคิดว่า คือถ้ามีคนดู ถ้ามีคนดูก็ดี ถ้ามีคนดูผมกราบเลย ผมไปกราบตีน โอเคนะ ก็หยุดสมสุดดีกว่า เฮ้ย เห็นหน้าผมชัด ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ ผมไลฟ์ทุกวันนะ ไม่ใช่ไลฟ์ทุกวันเลย ผมจะไลฟ์บ่อยๆแล้วกัน ไลฟ์ใน YouTube นี่แหละ เพราะว่า แบบขี้เกียจตัดต่อ ก็มีคำถามอะไรทิ้งไว้เลยนะครับ มีคำถามอะไรทิ้งไว้เลย แบบ ติชมพูดอะไร พูดได้หมด นี่ก็ขอบคุณครับ ไปแล้ว เอ้ย ไม่ไปดิ เดี๋ยวอัดคลิปต่อก่อน เจอกันครับ